เอามายกตัวอย่างนะ แม้กระทั่งลอเรนซ์ วองอะ
ครับ
เวลาเขาเจอภาษีทรัมป์อะเขาก็ไลฟ์ผ่าน โซเชียลมีเดียเลยนะ แล้วบางทีเขาไลฟ์เขาก็นั่งไลฟ์เหมือนเราอย่างเงี้ยข้างหลังก็เป็นโต๊ะทำงานแต่บ้านเรานี่โอ้โหต้องมายืนโพเดียมก็ต้องมีฉากเยอะแยะ
อืม อืม อืม
มันล้าสมัยนี่คือผลที่ว่าฮุนเซนเนี่ยเขาเล่นโจมตีผ่านโซเชียลมีเดีย
อามีคน
ของเรากระทรวงการต่างประเทศนายกรัฐมนตรีข้างหลังผบ.เหล่าทัพรัฐมนตรีต่างประเทศตำแหน่งกลาโหมแล้วเมื่อไหร่จะทำแต่ฮุนเซนนี่โพสต์ทีหนึ่งวันละ20โพสต์ของเราเนี่ยกว่าจะนัดกันมาได้ยังมากกว่าครั้งหนึ่ง
อืม
คือ
<chuckles>
unconventional เจอ unconventional นี่ไม่ไหวนะ
ครับ
แล้วยังดูทรัมป์เนี่ย ทำมาก็ทำไมเขาแตกต่างเขาไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนเลยนะ
อืม
เขาไม่คือปกติประธานาธิบดีต้องเป็นสสหรือไม่ก็สวหรือไม่ก็ผู้ว่า
ครับ ครับ
นี่ไม่ได้เป็นอะไรเลย เป็นเนี่ยเป็นพิธีกรรายการเกมโชว์
อืม อืม ใช่
Apprentice แล้วก็เป็นเศรษฐี
ครับ อืม
นะมาร์คทเวนบอกว่า นักดาบที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยไม่กลัวนักดาบที่เก่งที่สุดอันดับสองนะ
อ
กลัวคนไม่เคยเป็นนักดาบ
ืม
เพราะมันใช้วิธีนอกกรอบไง
อืม อืม
ทุกวันนี้เนี่ยสมเด็จฮุนเซนเนี่ยใช้วิธีนอกกรอบซึ่งก็ไม่ได้นอกกรอบหรอกทรัมป์ก็ทำแต่สมเด็จฮุนเซนเนี่ยทำแบบเข้มข้น
ครับ
อยู่ทรัมป์เนี่ยเขาไม่ได้โพสต์วันละ20ครั้งสมเด็จฮุนเซนเนี่ย โพสต์วันหนึ่งเกือบทุกชั่วโมงอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอคุณเจอนอกกรอบคุณใช้ในกรอบก็เสร็จสิเหมือนเราก็เนี่ยเวลาเราชกมวยเนี่ยเราก็ไหว้ครูมันเตะก้านคอแล้วขณะเราไหว้ครูนี่
อืม
จบมาละ ใช่ไหม
อืม โอ้โฮฟังดูเห็นภาพผมชอบคำหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยมันต้องคิดแบบนอกกรอบฉะนั้นผมว่าถ้าเรื่องเนี้ย มาสู่เรื่องของการทำ PR ที่อาจารย์บอก PR แบบที่อาจารย์ผมคุ้นเคยกันมันก็ยังเป็นแบบนั้นนะณวันนี้นะ
ครับเป็นไหม
ส่ง just ยังเป็นอาจารย์แต่เปลี่ยนจากจดหมายเป็นอีเมลอีเมลมา
เออ แล้วคนไทยไม่ใช้อีเมลนะ คนไทยเนี่ยใช้ไลน์เนี่ยเหมือน agentic AI อ่ะไอ้มันตอบอีเมลเองคนไทยไม่ได้สนใจอีเมลเลยยกเว้นบริษัทยักษ์ใหญ่
ใช่
บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเบนซ์
ใช่
BM บริษัทตลาดทรัพย์อาจจะใช้อีเมลของฝรั่งนะแต่ของไทยใช้ไลน์
ครับ